มาดูกันที่ข้อต่อไปนะครับ เราจะมาดูการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงโดยสร้างมุมแย้งให้มีขนาดเท่ากันนะครับ อ่ะวิธีการนี้ เราจะแบ่งครึ่งอีกวิธีการหนึ่งนะครับนะ อันดับแรกเลยเนี่ยเรากางวงเวียนออกมาครับให้โค้งประมาณหนึ่งนะครับกะกะนะครับประมาณหนึ่งนะ มาที่เราจะมาสร้างส่วนโค้งนะครับที่จุด A กับจุด B กันนะครับอ่ะ สร้างส่วนโค้งที่จุด A กับจุด B เลยครับอ่ะ จุด B เนี่ยครูจะสร้างส่วนโค้งด้านล่างนะครับอ่า ส่วนจุด A ครูจะสร้างส่วนโค้งด้านบนนะครับอ่า สักครู่นะครับ อ่า จุด A ครูสร้างส่วนโค้งด้านบนจุด B ครูสร้างส่วนโค้งด้านล่างนะครับทีนี้เราจะสังเกตว่ามันเกิดจุดตัดบนเส้นตรง เอ บี สองจุดนะครับ อ่า เอ บี ครูให้จุดเนี้ย อ่าจุดตัดกับสองจุดนะครับจุดนี้กับจุดนี้นะครับอ่า อ่า ทีเนี้ยพอเราเกิดจุดตัดพอมันเกิดจุดตัดสองจุดแล้วนะครับ อ่าอาจจะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ได้นะครับอันเนี้ย ครูมาที่จุดตัดของส่วนโค้งทั้งสองจุดนะครับ แล้วครูก็สร้างส่วนโค้งทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่จุด ตัดของส่วนโค้งสองจุดนะครับ สร้างส่วนโค้งไปให้ทับอีกส่วนโค้งหนึ่งนะครับ มันจะเกิดจุดตัดขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ อ่า พอมันเกิดจุดตัดขึ้นนะครับอ่าไปสร้างจุดตัดเลยครับทีนี้ สร้างจุดตัดเลยครับสร้างจุดตัดอ่า เราอาจจะกำหนดชื่อจุดตัดนะครับอ่าเช่นครูอาจจะเป็นกำหนดจุดตัดเป็นจุด C แล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุด D แล้วกันนะครับอ่า A B C D โอเค สร้างมุมแย้งขึ้นมาครับทีเนี้ย อันนี้มันจะเป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากับหกสิบองศานะครับอันนี้ ลากเส้นสร้างมุมแย้งเลยครับทีเนี้ย เนี่ยด้านบน ด้านล่างนะครับอ่ะ โอเค พอเราได้มุมแย้งมาแล้วนะครับทีเนี้ย เราจะมา สร้างจุดแบ่งครึ่งของมันกันนะครับจุดแบ่งครึ่งของมันสร้างยังไงครับอ่ะเรามาดูกัน เราก็จะกางวงเวียนออกอีกสักหน่อยหนึ่งครับให้มันใหญ่กว่ามุมเส้นตัดเส้นโค้งที่เรากำหนดมานะครับอ่ะ ตัดกับ มุมแย้งด้านล่างนะครับอ่ะ แล้วก็ไปสร้างอีกอันนึงตัดกับมุมแย้งด้านบนนะครับอ่ะ ตัดกับมุมแย้งด้านบนโอเค อ่ะ ได้มาปุ๊บกำหนดพิกัดครับอ่ะ A B C D E F แล้วกันนะครับอ่ะ E F พอเราได้จุด E กับจุด F แล้วเนี่ยเราจะลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด E กับจุด F นะครับ ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด E กับจุด F เราจะเห็นว่าเส้นเชื่อมระหว่างจุด E กับจุด F มันจะตัดส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับที่จุดจุดหนึ่งนะครับอ่ะครูให้เป็นจุด O แล้วกัน เราจะได้ว่า เส้นตรง เอ่อ นะครับเส้นตรง เอ โอ นะครับจะมีขนาดเท่ากับเส้นตรง โอ บี นะครับส่วนของเส้นตรง เอ โอ มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรง โอ บี นะครับอ่า เรียบร้อยนะครับข้อนี้ อ่าลองวาดดูครับอ่าเห็นไหมได้จุดแบ่งครึ่งพอดีเลยใช่ไหม เนี่ย เอ โอ โอ บี นะครับเนาะ